โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตกับชุมชนและภาคีเครือข่าย เพื่ออาหารนักเรียนในโรงเรียน ไปรับชมบรรยากาศกันเลยนะครับ
โอ้ปลาดุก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 จับดีๆนะ นี่ของปลา
อาจารย์รู้เดี๋ยว นี่เราก็เลยเดียวกูโค้ไม่ถึงเลย
เออเออเออจัดเจนเออล่างลาว เอาช่างดูก่อนช่างดูก่อนได้ยัง เด็กฝึกจับปลา อืม
ต้องอาสานะครับ
บอก hello hello อ่ะ
ฮัลโหล เขาไม่เอาหรอกว่าเรามาเดียว ปลาดุกไหมคะ ปลาดุกค่ะ ค่ะ วันนี้ นี่ก่อนค่ะ